เนี่ยตรงโค้งไปนี่แล้วก็คันมันก็
วันนั้นเอารถเข้าไปยังไง
มอเตอร์ไซค์ก็เข้าไม่ได้
เนี่ยวันเทปผมเข้าไปอย่างนี้เนี่ยมองหน้ากันสองคนว่าจะออกไปยังไง สู้
โอ้ย ไม่ได้เอามาหลายเด้อป่า โอ้ซอยถือออกเด้อพอได้ได้หลาย มันต้องเอารถที่แท็กมาแล้วนะ ปิงเยอะนะเนี่ยแถวนั้น
ฮะ
ปิง
ว่าไป
ที่นี่แล้วครับแถวนี้ปิงหลาย
เดี๋ยวพ่อมารับมาเล่นเฉย
ผมเคยมาตกแถวเนี้ยปิง
เห็นบอกว่ามีตัวใหญ่ๆ
ผมอยู่ก็โรยหนึ่งเลย
นี่ก็ตัวง่ายแล้วปิงอ่ะปิงเข็มก็หลายปิงง่ายก็หลาย แถวสองร้อยปีที่แหล่งปิงนี่แหละ
หัวแล้วเฮ้ย ปลาก็อย่างนี้นะลูกเอ้ย
ก็ สวัสดีครับ นานานักตกปลาทุกท่าน วันนี้ผม นาลี่ทีมงานกระดี่ซิ่งออนทัวร์นะครับ วันนี้ก็มากับนาร่อนสองคนนะครับวันนี้ ก็มาดูกันครับว่าวันนี้จะ ได้กี่แต้มนะครับ ที่ปลาช่อนของนานิดนะครับถนนสองร้อยปีสมุทรปราการนะครับ ก็ ยังไงก็ฝากติดตาม ฝากรับชม และเชียร์เป็นกำลังใจให้ทีมงานกระดี่ซิ่งของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ โอ้ ดูดิ โอ้ ดูดิ ไม่อยู่แปลก ไล่กลับเลย
ตัวสวยตัวนี้ตัวสวย
เหี้ยกินใกล้เลย แต้มแรกมาครับ แต้มสองมาแล้ว ติดติดวะครับ
ได้แต้มครับแต้มที่สามครับ โอ้ จะล่วงนะมันมีตั้งกล้องนะ แต้มไอ้สวยครับ ไม่ก็ได้ เนี่ยปลานิลเนี่ย
อันนี้ไม่กัดอ่ะ
โล่งโล่งเลย โล่งเลย
โล่งอะไรอะ เอาใจเย็นใจเย็น
ตัวหน่อยเดียว บินมาเลยนะครับ โชว์ตัวหน่อยครับ หือ
รอดกระชังหรือเปล่าเนี่ย
ดีแล้วแหละปวดเยอะเดินเมื่อยวะ
หายแซง หลุดมือวะ
โอ้งานนี้ ก็สวยงามครับนะ เก็บน้ำ เนี่ยค่ะ หัว ที่ลง เป้าครับตกปลา ตกปลาช่อนนะหยุดเป้าครับ ตกปลาช่อนจะได้ปลานิลครับ ทำให้เขาก็ไม่ได้ปลาครับ ปลาช่อนก็เลยใช้น้ำยึดด้านบน ยังไงก็ ฝากนะฮะ ช่วยกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ ของ ของทางทีมงานต้องขอเลย ทางทีมงานกันซิ่ง ของพวกเราด้วยนะครับ
ยิงออกกูได้
ก็วันนี้นะครับก็ ส่งงานนะครับ เจ็ดโมงเช้าถึงสิบโมงครับผม วันนี้ก็ถือว่า ผิดเป้านะครับ ปลานิลดุเหลือเกินนะครับมาตกปลาช่อนครับ ปลานิลบานเลยครับเนี่ย ปลาช่อนก็มีแต่ไซส์บล็อกแล้วครับด้ามเบ็ดได้ สิบกว่าตัว น่าจะได้มั้งครับตัวเล็กๆนะครับ ก็ ผลงานวันนี้นะครับ เจ็ดโมงเช้าถึงสิบโมงนะครับ ก็ฝากนะนะช่วยเชียร์ช่วย กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของ ทีมงานกระดี่ซิ่งออนทัวร์ด้วยนะครับ วันนี้ก็ ฝากผลงาน มาเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ